กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมโยริฮิเมะ Gemer TVF5 ครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Mask Rider Super Climax Hero ครับ mod วันนี้ครับก็จะมาเล่นเกมนี้กันหน่อยนะ ก็หายไปนานนะที่ผมไม่ได้ทำคลิปลง มือถือเลยครับผม อันนี้เป็นเกมมือถือเนาะก็มาเล่นกันเลยครับ วันนี้ครับผมก็จะมาเล่นเป็นตัวละครไรเดอร์ตัวใหม่ครับ ก็คือเราจะมาเล่นเป็นมาสค์ไรเดอร์ไฟ20 ปีครับผมคือเน็กไฟกับเน็กไคสาครับผม โอเคผมจะเล่นเป็นมาสค์ไรเดอร์ไฟครับ เอาร่างไหนดีอะเอาหมดแอ็กเซลอะชอบ เราจะไปสู้กับไรเดอร์ความเร็วด้วยกันครับ คือคาบุโตะไม่ใช่คาบุโตะ นั่นก็คือกาแท็กครับ โอเค เป็นไอ้คือยกแรกที่ผมอยากมาทำคลิปเนาะไม่ได้หายไปนาน กูก็คือผมอยู่ติดก็คือ ผมก็ขี้เกียจทำอะแต่ว่าวันนี้อยากทำให้เฉยเพราะมีแรง โอเคมา ลุยกันเลยครับ มาแล้วอย่างเท่มอด อันนี้คือเจ้างางามิคาราตะกาแท็ก มาลุยกันเลยยกที่หนึ่งเริ่ม เปิดมาเอาเปิดก่อนได้เปรียบ อะไรนี่เปิดก่อนได้เปรียบ เตะเตะ เตะ เตะเตะกูเตะเลยเอออะไรอะไรอะไร start up ไทยกูเล่น start up ครับ แล้วก็เตะมัน ไม่ตายเอาไหม start up Accel จงเจริญ ดูถูกจะดูถูกพลังของ20 ปีด้วย เออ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 สวย จุด มาครับยกที่สองแล้วเริ่ม เอาไงเอาไงปล่อยให้มันตีไป เอาอีกเอาอีกตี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  ออกมา เอาไงเอาไงเข้ามาสิครับ เข้ามาสิครับกูจะกลัวทำไมเหรอ เอา เฮ้ยมึงเล่นไม้ตายกูใช่ไหม เล่นไม้ตายดีนักมึงเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้กาแท็ก นะเอาชนะฉันไม่ได้หรอก แต่เวลาแล้วสินะ start up เอ้ย ถีบ แล้วก็ Rider Kick เนียวไทม์ไอ้ห้องตาครับเรียบร้อย ทายอัพหาย ช่างเท่ไฟเน็กกู ยังเท่ครับมาเดอร์ไฟร่างเน็กฟอร์ม เน็กไฟด้วยนะภาพของ20 ปีเว้ย มา อะไรพี่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า กูกันก่อนดิ นะกูกัน เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 พี่น้อง อย่าพี่บอกว่าอย่า ในอ้าวตัวถีบไม่โดน โดนนะเว้ย อากูช้ารอกัน เอาฟันไปก็ฟัน ฟันเพื่ออะไร สนับมือจบ กูไม่ไหวแล้วเว้ย มึงบล็อกสตาร์ทอัพกูได้เหรอ กูไม่มีวันแพ้มึงหรอก สวย ชนะ จบแล้วสินะ จบแล้ว <coughs> โอเคครับคู่ต่อมาครับผมเล่นตัวผู้หญิงบ้าง เอาเป็นมาร์เดอร์เฟมโอเค เจอกับโอจาครับคู่แค้นของเธอครับผมอาซากุระโอเคคู่สุดท้ายแล้ว เป็นคู่ที่สองเนาะเอาด่านไหนเดีย ปายากุผมเอาด่านสะพานดีกว่า ด่านสะพาน มา เจอกันหน่อยโอจา อาซากุระ แกฆ่าพี่สาวฉันไอ้หาก มึงฆ่าพี่กู มึงฆ่าพี่สาวกู ฟันเตะฟัน ฟัน อะไร อาร์เวนช่วยหน่อย สวยงาม มันเล่นอาร์เวนเรา อ้าวไอ้นี่ ดูได้ของมึงนี่ ซอสอ้าวกูใส่ผิดดิ เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นๆ กูเรียกอีก นี่ เท่ ยังสวย มึงบอกว่าผู้หญิงสู้ไม่ได้ใช่ไหมสัตว์ นี่เอามาเลยครับ อันเดอร์ฟิล์มเฮ้ซอสเป็น อะไร นี่อีวิลไดเวอร์มึงอะเรียกมี มึงเรียกเอมังกรบินไงถามจริง เอ้ย มึงเทอีก แบ็กวิน สวยหง ไปใกล้มัน เฮ้ยสวย ไอพี่ อ้าวจัดให้ไฟนอลเวนกูไฟมันกันมา ไฟนอลเวน จะสู้กับผู้หญิง อย่างฉันอย่างนั้นเหรอ บินมาแล้วเอาเลยหงฟ้า พลังหงนม ตายไปแล้ว ฟันคอแม่ง ตายสวยงาม โคตรน่ารักอะเสียง <laughs> ชอบ เมียชินกิ หน้าที่ของเมียชินกิ หน้าไอชินกิบอกเมียกูดี ต่อยต่อยเตะ มือเตะ ดาบแม่งเนี่ยมันไส้ ดาบแม่งเลย อ้าว ใครครับ เอ้ยตอบเป็น ใจเย็นๆ อ้าว โอ้จ้าไม่ได้คิวอย่า กูซ้ำอีกรอบแอมมา เอ้ย สวย ยังเท่ โอเคชนะแล้ว <laughs> โคตรน่ารักอ่ะ โอเคครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับบ๊ายบาย